ขออัญชุลี
พระองค์นาคะ
พระองค์นาคะ
ยานยงทิพย์ใหญ่
ยานยงทิพย์ใหญ่
ยานยงอำนาจ
ยานยงอำนาจ
แผ่โอภาสยันยง
แผ่โอภาสยันยง
สุวรรณทิพย์
สุวรรณทิพย์
ภูสิทธิ์สัมภาพร
ภูสิทธิ์สัมภาพร
พร้อมเหล่าเทพนิกร
พร้อมเหล่าเทพนิกร
สุราฤทธิ์เป็นบริวาร
สุราฤทธิ์เป็นบริวาร
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอเทวตาพลี
ขอเทวตาพลี
ถวายเครื่องสังเวยสักการะ
ถวายเครื่องสังเวยสักการะ
ให้เป็นพลังและอำนาจ
ให้เป็นพลังและอำนาจ
ให้เป็นบารมียศถาบรรดาศักดิ์
ให้เป็นบารมียศถาบรรดาศักดิ์
ให้ลูกหลานแห่งข้า
ให้ลูกหลานแห่งข้า
สำเร็จในชีวิต
สำเร็จในชีวิต
ขยายธุรกิจแล้วสำเร็จ
ขยายธุรกิจแล้วสำเร็จ
ด้วยเมแห่งข้า
ด้วยเมแห่งข้า
แสงสุริยันจันทรา
แสงสุริยันจันทรา
เมตตาทั้งหลาย
เมตตาทั้งหลาย
ข้างขึ้นข้างแรม
ข้างขึ้นข้างแรม
สำเร็จทุกประการ
สำเร็จทุกประการ
ให้มีธาตุสี่
ให้มีธาตุสี่
ให้มีขันธ์ห้า
ให้มีขันธ์ห้า
ให้มีการครบสามสิบสอง
ให้มีอาการครบสามสิบสอง
สัพพทุกข์
สัพพทุกข์
สัพพะโสกะ
สัพพะโสกะ
สัพพะโลคะ
สัพพะโลคะ
สัพพะศัตรู
สัพพะศัตรู
สัพพะทวา
สัพพะทวา
จงหายไปสิ้น
จงหายไปสิ้น
ในอินทรีย์แก่ข้า
ในอินทรีย์แก่ข้า
นับแต่นี้ไป
นับแต่นี้ไป
ข้าเดินทางทิศใด
ข้าเดินทางทิศใด
ขอความสำเร็จ
ขอความสำเร็จ
ทรัพย์สมบัติอันใด
ทรัพย์สมบัติอันใด
ที่เป็นของข้าพเจ้า
ที่เป็นของข้าพเจ้า
ยังไม่ได้เกิดขึ้น
ยังไม่ได้เกิดขึ้น
จงเร่งรีบเร็วไว
จงเร่งรีบเร็วไว
เกิดขึ้นทันใด
เกิดขึ้นทันใด
ชาติภพปัจจุบัน
ชาติภพปัจจุบัน
ทรัพย์สมบัติอันใด
ทรัพย์สมบัติอันใด
ที่เป็นของข้าพเจ้าแล้ว
ที่เป็นของข้าพเจ้าแล้ว
ขอความมั่นคง
ขอความมั่นคง
ไม่เสื่อมไม่ถอย
ไม่เสื่อมไม่ถอย
ให้เป็นพลังแก่ข้าพเจ้า
ให้เป็นพลังแก่ข้าพเจ้า
อิทธิฤทธิ
อิทธิฤทธิ
อิทธิฤทธัง
อิทธิฤทธัง
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
พุทธมหาเทโว
พุทธมหาเทโว
มหาราโภ
มหาราโภ
พุทธังโลกาถัง
พุทธังโลกาถัง
พุทธังอรหันอะ
พุทธังอรหันอะ
นะมะพะทะ
นะมะพะทะ
จะสะพะกะ
จะสะพะกะ
หุลูหุลู
หุลูหุลู
สวาหายะ
สวาหายะ
บารมีแห่งข้า
บารมีแห่งข้า
กระทำแล้วไซ
กระทำแล้วไซ
รอบพระธาตุ
รอบพระธาตุ
อันมีพระผู้มีพระเจ้า
อันมีพระผู้มีพระเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสังฆเจ้า
พระสังฆเจ้า
เราทวยเทพเทวดา
เราทวยเทพเทวดา
เป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
ข้าขอถวาย
ข้าขอถวาย
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ให้ข้าลูกหลาน
ให้ข้าลูกหลาน
ภายใต้กลางสอพัดนี้
ภายใต้สอพัดนี้
ให้เกิดความสำเร็จ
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 ด้วย กาลบัดนี้เถิด
ด้วยกาลบัดนี้เถิด
ชาลีติชินธาลีจามหาเถโลตวันนะมามาภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพาลาพาลังมามาโภคะมามามหาลาโภสัพเพชนะชนะพระวันตุเม สาธุ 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 อนุโมทามิขออีโตดังๆรอบนะครับ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
โอมจินดามณี
โอมจินดามณี
ยังกันตัง
ยังกันตัง
สังฆา นุกัมมัง อุปาสันติ
อุปาสันติ
เนหัง มาตาปิตาวะ
มาตาปิตาวะ
โอละสัง สัปปะโภวะ มหาราชา วังมังโป สันตุโนทีปัง เทเทโวสุโก ทัสมิง เนวะ ทัตวา ยังกันตัง สาลีบุตโต พระวันตุเม สิทธิลาโภ พระนานเย พระนีจินดา